อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับมอสคราฟนะครับหอกเงียบสงัดนะครับบทบาทนักแม่นปืนนะครับพิเศษดัน damage ระเบิดพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ สาม พลังโจมตีอยู่ที่ เก้าถึงสิบ นะครับผลจากทักษะอยู่ที่ สี่ และความยากอยู่ที่ เจ็ด นะครับ สะดุดครับเครื่องสะดุดนะครับแล้วก็มอสคราฟเนี่ยตอนนี้มี skin เข้ามาใหม่นะครับเป็นหอกกระดูกมังกรนะครับซึ่งบวกโจมตีกายภาพ แปด นะครับถ้าใช้เพชรซื้อเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า เพชรนะครับถ้าไปซื้อตอนอ่าเป็นแพ็กเกจนะครับตอนนี้ ไปซื้อตรงแพ็กเกจนะครับถ้าเกิดเรามีมอสคราฟแล้วเนี่ยเราจะซื้อในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เพชรอย่างที่พี่ทำคลิปก่อนหน้านี้ลงไปนะครับ ก็มาดูทักษะติดตัวของมอสคราฟนะครับหอกเงียบสงัดนะครับ basic การโจมตีของมอสคราฟนะครับสามารถทะลุเป้าหมายและสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ด้านหลังของมอสคราฟได้นะครับแล้วก็มีการลด cooldown นะครับของ skill หนึ่ง skill สองด้วยนะครับ Abyss Walker นะครับแล้วก็ มอสคราฟเนี่ยใช้พลังแห่งความมืดนะครับ teleport ไปยังตำแหน่งที่กำหนดนะครับหลัง teleport เนี่ย พลังทะลุทะลวงเพิ่มขึ้น และก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานสามวิเขาเขียนว่าหลัง teleport พลังทะลวงเพิ่มสูงขึ้นนะครับ มาดู skill ที่สองนะครับหอกแห่งความตายนะครับมอสครับโจมตีฮีโร่ฝ่ายศัตรูแบบเดี่ยวด้วยพลังโจมตีที่เต็มที่นะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้มนะครับบวกโจมตีกายภาพนะครับ และทำให้ศัตรูถอยหลังนะครับและหากศัตรูถอยไปชนกับฮีโร่ศัตรูตัวอื่นจะสร้างความเสียหาย สองร้อยสิบ แต้มนะครับแล้วก็บวกโจมตีกายภาพนะครับและทำให้ศัตรู stun นานหนึ่งวินาทีนะครับหากชนกับกำแพงก็จะ stun เป็นสองวินาทีนะครับฮีโร่ที่ถูก ฮิตด้วย skill นี้จะถูกเปิดตำแหน่งชั่วขณะครับ หอกแห่งการทำลายล้างนะครับมอสคราฟเนี่ยรวบรวมพลังในระยะเวลาอันสั้นนะครับปล่อยพลังหอกแห่ง การทำลายล้างนะครับโจมตีเป้าหมายเป็นแนวเส้นตรงนะครับสร้างความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบ damage บวกโจมตีกายภาพนะครับทุกครั้งที่โจมตีโดนศัตรูเนี่ยพลังโจมตีของมอสคราฟจะเพิ่มสิบนะครับก็คือ ถ้าโดนห้าตัวก็เพิ่มห้าสิบนะครับเป็นระยะเวลาห้าวินาทีครับ ก็มาดูที่เกียร์ของมอสคราฟเลยนะครับ เข้าที่เกียร์นะครับรอบที่แล้วเนี่ยพี่ติดค้างเกียร์นี้ไว้นะครับก็คือรองเท้าเทวดานะครับเข็มทอนะครับการต่อสู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับเข็มท่อเข็มท่อแล้วก็ใบมีดแห่งความสิ้นหวังครับเอ้ยทำไมพี่เล่นเกียร์นี้นะ สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับก็จะมาอัดคลิปแก้มอสคราฟนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วอ่ะพี่ไปเปิดไมค์ระหว่างเล่นนะครับ เปิดไมค์ระหว่างเล่นมันก็เลยทำให้คลิปเสียงหายพี่ก็เลยตั้งสถานะส่วนตัวไว้ครับก็เลยมาอัดใหม่ครับทีเนี้ย ก็เนี่ยชวนน้องๆในกลุ่มเข้ามาเล่นเลยครับ อ่ะ กดเริ่มเลยครับ ได้ได้ได้ จัดไป อ่ะดีครับไม่เจอทีมไทยครับ ก็หลายคนบอกว่าอยากเห็นอ่าพี่วาพาน้องๆลงแรงเนี่ยครับดูคลิปนี้ได้เลยครับ เพราะว่าจะได้เลือกอ่ามอสคราฟได้อย่างสบายใจด้วยครับเพราะว่าพี่อัดมาทั้งวันเนี่ยโดนแย่งจนพี่เบื่อครับ <laughs> โยเล่นก๊อต อ่าเตยรูบี้ครับ บอกโยแฟนนี่ <laughs> ให้โยคอยหาเงินให้ครับ ให้โยคอยค่าตรงค่าเต่าให้ครับ เราใช้โยเป็นเครื่องมือหาทำมาหากินครับ เหมือนเวลาแก๊งรักเด็กพาเด็กไปขอทานอะไรประมาณนี้โยก็อารมณ์นั้นแหละ <laughs> โอ้ทำไมพี่วาแม่งชั่วร้ายแบบนี้นะ ฝั่งเราก็มีเฟย่านะครับ มีมอสคราฟมีชู มีนาน่าครับ มีแฟนนี่ครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีบูโน่นะครับ บามอนนะครับ คากุระนะครับ อัลฟา แล้วก็เฟย่าครับ
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
เราก็วิ่งไปเลนกลางครับ
All troops deployed!
นี่ครับมาดูโยครับโยแฟนนี่ครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเปิดตัวของโยเลยก็ว่าได้นะครับ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวโยแม่งตายรัวๆ <laughs> เอออาจจะเป็นโยในตำนานคู่กับพี่หยิกในตำนานครับ กระโดดเลยครับโหฝั่งตรงข้ามเข้ามาตัดรูนครับ มีบาร์มอนครับเข้ามาครับ นี่ครับดูการถ่ายคลิปของมอสคราฟนะครับ นี่ครับกดกดกดจู่โจมไปด้วย กลัววิ่งไม่ทันใจครับ ข้างล่างยังตีกันอยู่เลย อ้าวลงไปช่วยมันตีเฉยเลย ปาคลิปอัดกำแพงครับจะได้ไวๆครับ ได้ของตีไวใหม่อันละ เราไวอยู่แล้วครับสำหรับเลนเนี่ย นี่ครับพออยู่เลนกลางนะครับ จะได้เปรียบมากเลยครับโอ้โหไอโย นึกว่าโยมาขโมยคลิปไปแล้ว โยขึ้นไปฟาร์มข้างบนนะครับ ออกรองเท้าก่อนก็ได้ครับ ปาลงไปครับเผื่อได้คีปครับ <laughs> โคตรชั่วร้ายเลยนี่ครับดูโยบินครับ นี่ครับมานาหมดกลับบ้านเลยครับ เออมานาหมดกลับบ้านเลยครับรีบครับเพราะคีปไม่มีให้ตีครับ คือเราฟาร์มเร็วจนไม่มีคีปให้ตีครับเราก็รีบกลับวิ่งไปใหม่ครับ แป๊บเดียวแหละ ดีกว่าไปยืนรอครับ เนี่ยคีปข้างๆนี้น่าจะเกิดแล้วครับเดี๋ยวเราไถชุดนี้มาก็กลับมาแล้ว ไถไปไถชุดนี้ก่อนครับเราไวอยู่แล้วครับการไถ ปาเข้าไปปาเข้าไปปาเข้าไป ได้รองเท้าแล้วครับ จริงๆของของเรามาแล้วเนี่ย
Launch attack!
เดี๋ยวรอโยมาครับเดี๋ยวเคลียร์คลิปชุดนี้ก่อนครับ โยน่าจะมาอยู่ครับกดติ้งเรียกโยมาแล้วครับ นี่ครับบินโฉบมาเลยครับ
Launch attack!
มีนาน่ามาช่วยครับมีคากุระวิ่งมาครับมาเจ็บแน่ครับคากุระ
An ally has slain the turtle!
ตัดเลือดอัลฟาไปดิ สึบเหมือนจะโดน ปาคลิปไปเรื่อยครับเนี่ยเงินเราจะไวก็ตอนนี้แหละครับ ถ้ารีบฆ่าเต่าครับแล้วก็ มันก็จะเกิดไวขึ้นครับแล้วมันก็จะได้ค่า อีกไวไว
Our turret is under attack.
ไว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 เลย ใช้สมาธิกับบูโน่อยู่เมื่อกี้ <laughs> นี่ครับก็ฟาร์มไปเรื่อยครับเนี่ยเราใกล้ได้เข็มทอแล้วครับแป๊บเดียวเองเห็นปะ ยังไม่ได้ฆ่าก็จริงครับแต่ดูเงินครับ นี่โยบินว่อนเลยครับ วิ่งไปช่วยโยครับโยโดนครับเลนล่างครับบวกเลยครับ
Launch attack!
เหมือนมีคนจะมาเอารูนครับเนี่ยครับเพียบเลยครับ อะไรอะไรเอาเดเอาเดเอาเดไล่ไล่
Launch attack!
ไล่ครับ กระโดดหนีอัลฟาครับแล้วก็ปาข้างหลังครับ
First blood.
นี่ครับปาคากุระไว้ครับอัลฟาหนีครับ
Double kill.
เรียบร้อยครับ double kill ครับ คากุระถึงกระทั่งถึงถึงขั้นก็ต้องโดดถอยครับเข้ามาสี่ครับ มาเคลียร์ creep ก่อนครับเราเคลียร์ creep ไวอยู่แล้วครับคากุระตัวเดียวครับ เฟย่าจะเอาเฟย่าจะเอา คุณชาคิดครับแม่งโหดอยู่แล้ว อ้าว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 คากุระ ป่าเข้าไปทีนี้ไม่มีมานาครับ ป่าเข้าไปครับ
You have slain an enemy.
กด skill สองเข้าไปเต็มๆครับหนีไม่ทันครับคากุระ ป้อมนี้เราน่าจะได้ครับโอ้มาอีกแล้วอะ ได้แล้วครับเข็มทอครับ กลับไป regen mana ก่อนดีกว่าครับ mana หมดครับ ป้อมกลางก็จะแตกป้อมล่างก็จะแตกนะครับถ้าได้ป้อมสองป้อมนี้ก็ได้เงินเพิ่มอีกสองร้อยกว่าๆเลยครับ ต้องเอาครับต้องหาวิธีไปเอาให้ได้ครับ กระโดดไป ทะลุเข้าไปครับ เลนบนบวกกันอีกแล้วครับ นี่เนี่ย รอครับชาคิดรอเลยครับชาคิด
Request backup.
ชาคิดไม่รอครับ ต้องเอาป้อมป้อมกลางก่อนครับเออเอาเอาป้อมกลางก่อนครับ
Your team destroyed a turret.
เพราะว่ามันจะแตกครับ <laughs> ชาคิดชาคิด โอ้โห เอาป้อมต่อเลยครับ
Turtle resurrecting soon.
โอ้มีมีตัวมาครับถอยครับโอ้เฟย่าโอ้ตีติดสตันโคตรโหด ถอยแล้วครับถอยครับ ป๋าถอยไปก่อนครับ โอ้มีเฟนนี่บินเข้ามาช่วยครับคากุระเข้ามาอีก อ้าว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 มาเดมาเดปลาทะลุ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 เจ็บแน่นอน กระโดดหนีก่อนครับ มีเฟย่าบินหนี
Your team destroyed a turret.
กดปลาเร็วไปนิดนึงครับ กลับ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  เลนบนมีบาร์มอนนะครับดันสบายสบายอยู่เลยครับข้างล่างเนี่ยชูนะครับ เตยนะครับเตยเล่นอยู่กับ มอสอ่าเล่นอยู่กับอัลฟาคากุระฝั่งตรงข้ามครับเราวิ่งขึ้นไปใหม่ครับเต่ามาแล้วด้วยครับ เหมือนกับข้างบนครับบาร์มอนครับจะเอาป้อมเราครับ
Our turret has been destroyed.
เรียบร้อยครับป้อมแตกครับ ต้องไปเอาเต่าครับ
Launch attack! Request backup.
ชาคิดฟาร์มคีปอยู่ครับมาแล้ว แต่ไม่น่าจะมีอะไรครับไวอยู่แล้ว
An ally has slain the turtle.
วิ่งอ้อมดักหลังเลยครับ ปาติดกำแพงไว้ครับ สาวรัวๆครับ นาน่าได้ปาครับ
Launch attack!
เลนบนเนี่ยมีเต้ยครับข้างล่างมีคากุระวิ่งมาครับ โอ้ยในป้อมอ่ะอยากปาอยู่เหมือนกันอ่ะ โอ้เจ็บเจ็บเห็นไหม คือพอเราปาโดนป้อมแล้วมันทะลุไปโดนตัวหลังเราก็โดนเหมือนกันครับ
Team destroyed a turret.
ได้แล้วครับได้ป้อมแล้วถอยก่อนครับ ข้างบนครับข้างบนครับหน่วยจู่โจมพิเศษต้องไปหาชูแล้วครับ พี่ชูโดนครับ ป่าเข้าไปดิ เอาไหมล่ะชู นี่ครับบาร์มอนครับ ป่าติดกำแพงไหมครับ สาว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 ป่าติเหรอ เรียบร้อยครับ ป่าเข้าไปครับรวบครับ
Double kill.
หวดหวดอย่างเดียวครับมีหน้าที่หวดอย่างเดียวครับตอนนี้ หวดเข้าไปครับโอ้ยจะตายครับ
You have been slain.
โดนล่มคากุระปั่นคอครับมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้โคตรหนัว กดอย่างเดียวอ่ะกด skill รัวๆเตยเข้าไปโยกครับมีนาน่าคอย support อยู่ครับ นี่ครับเข้าไปหวดกันในบ้านเลยครับนาน่าเสกนะครับ เฟย่ากระโดดตะปบ
Your team destroyed a turret.
เนี่ยได้ป้อมใหม่แล้วครับสกอร์เก้าต่อสองครับ ไปใหม่ นี่ป้อมกลางก็จะได้แล้วโยเข้าไปแล้วโยเข้าไปเจอเฟย่ากระโดดตะครุบเลย ปาเข้าไป สึบ นี่ไอเทมเรายังไม่ได้นี่เลยเนี่ย อ้าวสวยเลยครับเฟย่าเฟย่าเฟย่าปาทะลุปาปาปาการต่อสู้ไม่วันสิ้นสุดมาแล้ว โอ้บามอนไม่ไหววะกลัวบามอน ต้องรอดูเต้ยครับเดี๋ยวดูเต้ยโยกครับ พี่เป็นคนดีครับพี่แอบครับ <laughs> เออพี่รอตัวเปิดให้อยู่ครับ คากุระครับแหย่ล่มมาใส่เราอีกครับเต้ยเข้าไปเปิดแล้วครับ อ้าวอ้าวมีคนสไลด์เข้ามาครับบามอนแม่งตบอันติเลยไอ้บามอนแม่งตกใจอะไรวะ ปาครับปาครับ ปาครับทะลุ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 ทะลุทะลุอยู่ข้างหลังปาปาอย่างเดียวครับ
You have slain an enemy.
เก็บสองนี่
Killing spree. Turtle resurrecting
ได้ป้อมมาครับคุ้มอยู่ครับเหลือคากุระตัวเดียวครับไถเข้าไปครับเฟย่าตีป้อมล่างแล้วครับมาดิ
destroyed a turret.
เอาหวดนะหวดนะเอา ดิ
Our turret has been destroyed.
โยครับโยครับ อือหือ โอ้ป้อม
Initiate retreat.
เฟย่ามาครับปาเข้าไป สึบ วิ่งลงไปฟาร์มก่อนดีกว่าวะ จัดไปครับ
Launch attack.
ทางผ่านครับรีบครับ
Initiate retreat.
คากุระมา
Ally has slain the turtle.
ป่าเข้าไปครับคากุระโหไวชิบหายเลยถอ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 ยมีอัลฟา มีอัลฟาโอ้โหปาติดสองครับมาดิคากุระเอาดิเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Double kill.
โยได้ครับเป็นว่าบอกแล้วครับมีโยในตำนานแน่นอนครับ โยเล่นแฟนนี่โหดอยู่ครับ ป๋าหอกเข้าไปครับอัดครับอัดบูโน่เข้าไป โยบินตามไม่ลดลายเห็นไหม
Killing spree.
เป็นไงเข้าไปฆ่าอยู่ในบ้านครับมันจะโหดเหี้ยมอะไรขนาดนั้นครับ ป๋าเสียบเข้าไปดิ โอ้โหปาไม่ทัน มีคนแท้งอยู่แล้วก็สาวมันในบ้านนี่แหละเอาเราเป็นคนแท้งตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
You have been slain.
<laughs> ทำไมเปลี่ยนเป็นเราเป็นคนแท้งอะ
Shut down.
นี่ดูโยฆ่าไปนะโยฆ่าไปหกแล้วครับเฟนนี่ เราเพิ่งฆ่าได้สองเอง รออีกสิบวิครับสิบวิแล้วจะเกิดมาใหม่ครับนาน่าอยู่บนสุดนาน่าไม่กลับนาน่านาน่าวิ่งกลับมาแล้ว <laughs> วิ่งขึ้นไปใหม่ครับ นี่ดีกว่าครับ
Launch attack! Request backup!
โอ้ตีนมาตึมเลย คากุระเห็นน่ะ ปาเข้าไป น่าจะได้อยู่แล้วล่ะ
An ally has slain Lord!
คากุระวิ่งมาก่อนเลยครับ เราเนี่ยได้เข็มทอมาอีกอันครับ สายดันอยู่แล้วครับ โอ้โฆษณาจะขึ้นอีกสิบวิครับ วิ่งลงไปดันเลนล่างเลยครับ กระโดดเข้าไป รอโฆษณาครับ มาตีคลิปรอโฆษณา ก็ได้ด้วยนะ ตอนนี้ stream สดอยู่ด้วยครับ มันเลยมีโฆษณาครับ ปกติมันจะไม่มีหรอก ข้างบนเริ่มนัวครับ เราเป็นมอสครับสายดันเราก็รอจังหวะครับ เล่นข้างล่างเลยครับ
Enemy killing!
สาวเลยครับ โอกาสเป็นของเราครับ โอกาสเป็นของเราครับ
Turtle resurrecting soon. You destroyed a turret!
ไปแล้วจ้า ไปช่วยข้างล่างก่อนครับ หน่วยจู่โจมพิเศษมาแล้วครับ อือหือ
Shut down!
ไปไหนครับบูโน่ไปไหนครับ หน่วยจู่โจมพิเศษครับ เก็บไปสองครับ คากุระแม่งเห็นน่ะ คากุระแม่งอย่างกับมีตาวิเศษครับ วิ่งโยกมาหาบ่อยเหลือเกินครับ ทั้งหลอดทั้งเต่านี่เห็นพี่คากุระเดินนำหน้ามาก่อนทุกทีเลย เฟย่าครับ แต่เฟย่าเนี่ยเราไม่น่าลองเล่นด้วยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเฟย่าน่ากลัวครับ มาไม่ให้เข้าครับ มีเฟย่าเราเข้ามาแล้วครับ กระโดดใส่คีปครับ <laughs> ไอชาคิด ชาคิดแม่งเล่นกูแล้ว คากุระครับ ตามครับป่าติดไว้เรียบร้อยครับ คากุระโดนสาวแน่นอนครับ เสร็จไปอีกหนึ่งศพครับ เรื่องลอบฆ่าในป่านี่คืองานถนัดของเราครับ <laughs> แอบรออย่างเลือดเย็นอยู่แล้วครับ บามอนครับ เห็นบามอนครับ บามอนครับ บามอนจะไปไหนครับ วิ่งโคตรไวเลยครับ บอกให้ อื้อหือปาติดกำแพงไว้ ดันก่อนครับ ดันก่อน วิ่งลงมาเลนล่างครับ มานาจะหมดแล้วอะ ยิงธรรมดาก็ได้มั้งเนี่ย ไวจะตายห่าละ ปาเข้าไปครับ เก้าร้อยแล้วครับ ขายนี้ก่อน ออกของเพิ่มความแรงในการโจมตีก่อนครับ โยไปดันเลนล่างครับ ดูการปาครับ โอ้โห มาแล้ว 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 นี่เนี่ย
Team destroyed a turret.
นี่ครับ ความสามารถของหน่วยจู่โจมพิเศษครับ เราต้องล้อหลอกครับ แล้วก็ปาอัดเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นี่ดูความสามารถของหน่วยจู่โจมพิเศษครับ ปาเข้าไปครับ อัดอย่างเดียวครับ รัวๆครับ double kill มาแล้วครับ
Double kill.
โอ้โห
Shut down.
ปาโคตรมันน่ะ เข้าไปนัวนี่ปาโคตรมันน่ะ ขอบอก เฟย่ามีเกิดครับ ถอยยาวๆครับ โอ้โห โดน stun โดนรวบครับ ถอยเลยครับชู
Initiate retreat.
จังหวะครับ จังหวะ กระโดดเข้าไปข้างหลังเขาไง ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับ เราใกล้ได้ไอเทมแล้วครับ ใกล้ได้ไอเทมชิ้นสุดท้ายครับ ใบมีดแห่งความสิ้นหวังครับ
Lord resurrecting soon.
หลอดเกิดแล้วครับ เพิ่มพลังโจมตีนิดนึงครับ จริงๆอยากได้รูนครับ มาครับ รูนเต็มครับ ก็จริงๆแล้วมอสครับตัวนี้นะครับ ถ้าจะเล่นแบบเกียร์แบบนี้เลยนะ มันเหมาะกับการโยกดันครับ ดูความไวในการวิ่งของมันเด็แล้วก็มีแฟนนี่เนี่ย แฟนนี่ก็คอยโยกดันให้เราครับ ดูฝั่งตรงข้ามเนี่ย คือแค่ดัน creep ก็จะไม่ทันแล้วครับ เขาวิ่งฟาร์มป่าอยู่ครับ เนี่ยมีคากุระอยู่ ก็อยากได้อยู่นะครับหลอดเนี่ยแต่มันจะตีไม่ทันครับโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ ชาคิดมาแทงแล้วครับเอาครับ ถ้าชาคิดมาแทงเอาครับโยครับ เขาไปเลนล่างกันหมดครับรีบตีเลยครับสามร้อยครับเพื่อไอเทมชิ้นสุดท้ายด้วยครับมาแล้วครับ มาดูความแรงครับเมื่อได้ใบมีดแห่งความสิ้นหวังครับความแรงและความรัวครับ เต่าครับ มาช่วย ยิงแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ จัดไปครับ คือเราของเต็มแล้วแหละแต่ทีมยังไม่เต็มครับ
Ally has slain the turtle.
ปล่อยแล้วครับ รอครับรอรอจังหวะครับ บาร์มอนขึ้นไปข้างบนครับ โอ้โหจะขึ้นไปเล่นกับบาร์มอนหน่อยเห็นบูโน่ไม่เอาเลย ดันขึ้นไปครับ เนี่ยแค่นี้ก็คีพันสามนะ คีคีพันสามแล้วก็ได้วิ่งไวด้วยครับเฟย่าครับ <laughs> หนีเฟย่าหนี มาแล้วครับเลนกลางครับมีบาร์มอนครับบูโน่ครับ ก็ถ่วงเวลาให้หลอดขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยค่อยเขาเรียกอะไรแหย่ตรงนี้ให้ครับให้เขาไปกันหลอด โยลูนหมดครับถอยก่อนครับ โยคอมาว่าลูนหมดครับ ป่าเข้าไปครับเฟย่าครับป่าเข้าไปครับติดครับโอ้ยไม่ไหวครับ เตยเข้ามาแล้วครับ ป่าเข้าไปครับเฟย่าครับป่าเฟย่าก่อนครับเรียบร้อยครับเฟย่ามีเกิดครับป่าติดแพงไหมครับมีนาน่าเสกครับเรียบร้อยครับ โอ้โหเราโดนกลางวงอีกแล้วอ่ะ ทีมเราเข้าไปบวกแล้วครับคากุระครับคากุระบูโน่ค่าสองครับ นี่ครับเจอบูโน่เนี่ยโหดอยู่ครับ นี่เราโดนเมื่อกี้เราโดนตีนี่โดนคากุระนะ แล้วก็โดนบูโน่ครับเตะบอลอัดมา ดูแฟนนี่ครับยังบู๊อยู่ครับ รอเกิดครับรอเกิดครับอีกหกวีครับ ไปใหม่ ดูเงินเรามีอีกพันห้าแล้วเนี่ย ดูการวิ่งนะครับดูการโยกของมอสคราฟนะครับ ดันขึ้นไปครับ ดันไวครับ วิ่งครับวิ่งครับวิ่งหาบาร์มอนเลยครับ มีเตยโยกเข้ามาอีกครับ โอ้โหโดนคากุระเราโดนคากุระเจ็บอ่ะ
You have slain an enemy. Killing.
คากุระ skill มาแรงมากเลยครับ เจ็บ skill คากุระครับ ป่าครับป่าครับเฟย่าครับ สาวเข้าไปครับ สาวครับโอ้โหอัลฟา
Slain an enemy. Rampage.
กูโดนเบต้าอัลฟายิงครับ คากุระแนวหลังเขาอะครับ เจ็บเหลือเกินครับ เจ็บคากุระครับ
Turtle resurrecting
เนี่ยโดน damage จากคากุระนี่เยอะครับ แล้วก็อัลฟาเมื่อกี้ครับ combo ครับ โหชู ชูห้าวหาญฮึกเหิมครับ พาชาคิดชาคิดก็เอาด้วยครับ โอ้โหหวดแล้วครับ บูโน่ล่วงไปแล้วครับ ชูมีชุบครับ แต่ชาคิดไม่มีครับ ชาคิดยังตีอยู่ครับ ชูเอาครับ โอ้โห ฆ่ามาได้ครับ เรียบร้อยครับ เกมนี้จบเลยครับ เหลือบาร์มอนครับ สองต่อสามครับ เจอพี่ชูบ้าพลังครับ กับชาคิดเกมเดียวครับ ไอเต้ยแม่งบ้าพลังอยู่แล้วครับ หวดกันอีกแล้วครับ เฟย่าครับ หวดบาร์มอนแทบไม่ต้องเดินครับ ชูต่อยครับ โอ้โห บอกครับ เรียบร้อยครับ นอนแน่นอนครับ เอสอีกแล้วครับ อัลฟาเกิดครับ
Lord
ไม่ได้ตีป้อมสักที ปาหอกเข้าไประยะล้านเมตรก่อนครับ พุ่งเหลาชายไปแล้วครับ ฟึบ วิ่งขึ้นไปช่วยใหม่ก่อน วิ่งขึ้นไปช่วย สังเกตได้เลยครับว่าต้นเกมเนี่ยแฟนนี่ดันดีมากครับ ชาคิดแม่งเกิดแล้วครับ ชาคิดแม่งโคตรโหดครับ จบเกมแล้วครับ ก็เนี่ยครับ ก็มีน้องๆในกลุ่มนี่แหละ ก็เล่นกันไม่เคยคอไม่อะไรครับ ก็ อยากเล่นก็ลงมากันเลยอย่างเงี้ย แล้วก็กดติ้งสั่งกันครับ เออ แต่ถามว่าเล่นกันบ่อยไหมก็ไม่บ่อยครับ ส่วนมากตีกันเองมากกว่าครับ ส่วนมากพวกนี้จะเป็นกระบอกข้างล่างวิ่งไล่ฆ่าพี่มากกว่าครับ นี่มอสครับได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ ค่าแปดนะครับ ช่วยสิบห้านะครับ เกียร์แบบนี้ก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยเหรออะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ